คือบ่เว้าแห้งๆให้ได้ยินนำแน่
สิบเอ็ดครับ เอาหมื่นห้าร้อยเอาเอาหมื่นหนึ่งเอา
เออแห้งพอบ่แห้งพอบ่
เออมาแล้ว
เออ
ซากซาก
ได้ดอกแปดพัน
แปด
ไปไหล
แปดพัน
ได้
ตาเขารู้มีคนลืมกันดอก
แพ้พอพันแพ้พอพัน
นี่นี่มึงดูนี่ใช่กันนี่
เท่าไหร่
นี่มึงมึงเอาตา
เออเจ็ดพันว่าซั่นนะ
โอ้ยมัน
โอ้ย
ตัวนี้
โอ้ยสดหาเลยเนาะ
เอามันกระบิดบิด
พ่อใหญ่เจ็ดพันไว้กำไรต้อมเด้อเอากำไรทุกกันเด้อ ไปเฮ็ดไปมาแล้ววันนะพ่อใหญ่
นั่น มึงเรื่องของชื่อเจ๊ปัญหา มึงจะขายอะไรตัวนี้ มึงจะขายอะไรตัวนี้ต้อง
ทุกกัน ต้อมพ่อใหญ่ให้ไว้ไหม
เราขายอะไร
เก้าพันหาวใครจะเอาเก่า
หาพันเก้าได้กี่
กลับหลัก
เนี่ยมันถอยไปไปกี่เสื้อ
ไปไปตาต้อมต้อม ให้ไว้หั่นละ
เก้าพันหา
ว่าผู้ใดเขาจะไล่ทับคนแค่โดน
แล้วเลย
ตามซื้อ
แล้ว
แล้วเรา
มีเงินอยู่ดิ มีแต่เจ้าของบ่เดือนนี้
พอแล้วพอแล้วไปไป
แปดพัน
ว้าเออโอเค
พอพอเก้าพันไอ้
บอไปมันเจ็ด
ไป
เออ
แปดพันเจ็ดเรียบร้อย
ไปที่ไหน
ไปไปไปเดี๋ยวสิเรียกกาแฟจะดอกโหเขาสิเรียกกาแฟจะดอกสามบาท
เจ้าบาท
แล้วแล้วแปดพันเจ็ด
บ่อยู่นี่
ต้องมากของนึงนะ
โอ้ยค่าตัว
เฉลี่ยแม่นางครับพี่น้อง
แปดพันเจ็ดโอ้ยจะแม่นถูก
แปดพันเจ็ด แม่นางครับเฉลี่ยหัวหล่น
ไปหามา
แปดพันเจ็ดร้อยได้ของถือหัวยุ่มๆแล้ว
โอ้ยได้ของถือ หัวซาโลลี่ตัวเขาได้ว่าซื้อเจ็ดพันนั่นน่ะ บ่แม่นดอก
หูใหญ่ภายนอกตัวนี้เนาะ ก็เจ้าขายแล้ว ขายให้เวียดหรือไทย เสร็จเวียดหลายปานใดล่ะฮู้จักบ่
สามสิบเจ็ดแล้วอ่ะ
สามเจ็ด สามหมื่นเจ็ดครับพี่น้องเอ้า เรียบร้อยห้อยเวียดอีกก็สั่นตัวนี้ ครับ เบิ่งงัวสามสิบเจ็ดกันนะพี่น้องหูใหญ่ครับ แดงจริงครึ่ง โอ้พอพันยังรอเลยครับพี่น้อง สูงคิดว่าน่าจะร้อย ห้าสิบห้าขึ้นครับตัวนี้พี่น้อง ร้อยหกสิบบวกลบเอ่ะพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดเอาเบิ่งงัวสามหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเลยตอนนี้ หางยาวดีพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดครับเรียบร้อย ของเจ้านี่บ่ เออ
เก่งบ่เก่ง
เห็นเจ้าของคนแล้ว
ไอ้บ่เก่ง
มันเป็นยังไง
มันบ่งงานมันขึ้นซ่า
มัน
ก็เลยขายเวียดนามบอกไป
มันขึ้นซ่าหรือขึ้นบ่แม่น
มันขึ้นบ่แน่แม่นทั้งซ่า
ทั้งซ่าทั้งบ่แม่น
ขาย
สามหมื่นเจ็ด ขายแต่เช้าแล้ว เรียบร้อยห้อยเวียดเอาสามหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาโอกหมานครับผม
เพราะว่าเขาลอกกันยังไงจักย่ามใด
ครับ บ่ายสองก็ได้ดอกเงิน
โอ้ยกำลังจะขายใบแล้ว บ่มีเวลาเพราะว่างัวงาม
ปกปกติปกติจักโมงก็ได้เงิน
จักผมบ่เคยขายเลย
บ่เคยขายให้เวียดส่วนมากขายให้แต่ไทย
สาม สามโมง เพราะว่ายามเสื่องนี่อยู่ดากอยู่ก้นใส่ได้เลยอีกก็ว่าน้ำขึ้นบนแน่กับ อันได้จับข้อยใส่
ครับ
ก็ว่าข้อยนั้นบ่แข็ง คืองัวแบบว่า ก็ลดหุ่นก็ลดอิดแล้วเฮ็ดอันใดก็อิดแล้วไง เป็นรถหนักรถก็ไหนวะ
เออมันตั้ง
ก็เลยเอาก็น้อยไปเร็วกว่า
ครับ
ไปซื้อน้ำงานห้อยนั่น
เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันพุธครับ สวัสดีครับผมครับ เสียเนกครับเจ้าของสนาม หัวหินลาดพี่น้องทักทายกันจักหน่อย วันศุกร์ครับสนามหัวหินลาดเพิ่นพี่น้องฮะ มื้อนี้วันพุธพาพี่พาน้องมาอยู่สนาม กุลคำครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันพุธครับสนามนี้มาพ้อกันได้ ครึ้มครับมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คิดว่าอีกบ่โดนครับพี่น้องฝนก็สิลงเม็ด เพราะฉะนั้นก็แสงสีก็บ่ดีอีกละพี่น้องมื้อนี้เอ้ย
เขายังบ่วางหัว
พี่น้องเอ้ย ก็อุตส่าห์เบิ่งเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มจักบาทนะพี่น้อง งัวเขาบ่หลายปานใดครับพี่น้องมื้อนี้เป็นน้ำบรรยากาศ หรือเปล่าบ่รู้ครับพี่น้อง อ่ะเบิ่ง จุ่มโซนนี่กันนะพี่น้อง ผมลูกตัวแม่ตัวนี้ข้างหน้านี่ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผม
ได้หยังมาแน่ครับมื้อนี้
นี่แหละหนึ่งโคมสองโคมสามโคมนี่แหละ
โคมลูกตัวแม่ครับพี่น้องอันนี้
แม่ลูกหัวแดงลูกสาว
คือสิแม่นลูกแรกเนาะนี่
ลูกแรก
ครับลูกตัวเมียเอ้าเบิ่งความสูงแม่เพิ่นกันนะพี่ สูงก็สี่ร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้ ลูกตัวเมียเครื่องดำ เปิดเท่าไหร่ล่ะป๋า
เปิดสามหมื่น
สามหมื่นเนาะเอา ครับได้ หัวสดใหม่ครับสามหมื่นต่อได้นะครับเนาะ คุยได้ต่อได้ ประกันตำนี้ให้
ครับ อันนั้นอันนั้นอีกโคมหนึ่งนั่นเปิดเช้าสองครับลูก
เอา เอาถือลงมาครับตัวนี้
ลูกแรกคือกัน
ครับแม่ สูงสิประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลูกแรกลูกโตผู้อันนี้ เปิดเท่าไหร่ก็ครับโคมลูกตัวผู้ สาวสองครับ ต่อได้นะครับเนาะ มันลูกแรกหรือลูกสองเนาะตัวนี้เนาะ ลูกแรกเนาะเอาว่ายังไม่อยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้ สาวสอง เอาผู้ใด
แม่ลูกลูกเล็ก
หาไทยหน่อยอยู่พี่น้อง ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะนี่ ลูกตัวเมียครับโอ้เป็นตะหยอกครับ นักน้อยตัวนี้ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณเมตร จักหน่อยนี่แหละ ลูกที่สามเนาะครับเนาะเปิดเท่าไหร่ครับเอ่อ หมื่นสองห้าร้อย ต่อได้ป่ะครับคมนี่ อ่ะคุยได้อยู่เนาะ อ่าสามโคมครับพี่น้องเอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับผม
ป๋าพ่อพลทั้งขอนแก่นเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาให้เพิ่นคุยกันครับพอดีพอทินมาถาม หัว ได้ยังมาเวียดทงมานี่ โอ้ <laughs> บุญหลายสายยาวแต่อีหลารอดมาได้ไหม
แยกลูกเพิ่นแล้วนี่
โอ้ กินยามาคักแต่กินโพดกินแน่แท้
เออกิน ขี่ก็บ่เกี่ยว
อืมหมูเขาบ่กินเด้พี่น้องนี่ยาอยู่สนามงัวนี่ เป็นแม่แยกลูก
ครับ
แผลเป็นลำปีครับพี่น้อง
ครับ
สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบกว่านี่แหละเปิดเท่าไหร่ล่ะแยกลูก
คู่นี่เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
เปิดแพ็คคู่บ่
แม่น
เป็นแม่แยกลูกทั้งสอง
แม่นครับคอกเดียวกัน ลูกเพิ่นแยก
อ่าตัวนั้นสิประมาณร้อยสามสิบครับตัวนี้สิประมาณร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละเปิดเท่าไหร่ก็แพ็คคู่
สิบแปดห้าร้อย
หมื่นแปดห้าร้อย เก้าสองสิบแปดถือตัวละประมาณเก้าพันกว่าครับอ่ะ
ตัวนั้นหมื่นตัวนี้ แปดพัน
ต่อได้บ่
ต่อได้ครับ
อ่ะคุยได้อยู่
ครับผม
เบิดละบ่
ครับมีสองตัวครับ
อ่ะเบอร์โทรนี่ละ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
เก้าหกศูนย์หนึ่ง
ครับผม
หอยธง
ถึกเป็นเอาไปเลี้ยงนะผู้อยากเลี้ยงครับ
วานอน ครับผม
ให้ลูกปกติ
ครับผม
ลูกเพิ่นรอก็ยังนี่แยกบ่
แยกแยกลูกตัวผู้ออกไปแล้ว
ครับตัวนั้นก็ลูกตัวผู้ไปแล้วครับขายลูกเพิ่นไปแล้ว
ครับ โอ้ยสะอ่อนแต่เกินกินยานี่ละแม่นี่ไหมพี่น้อง
มันบ่เลือกครับ
อืม อ๋อสวัสดีครับห้อยเอกสวัสดีกันอย่างเป็นทางการ ว่าจิทาแดดออกจังจิทาทายงัวงามพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่คือแล้วห้อยเอกเพิ่นว่า มีแต่สิลินมา
ไม่ได้สิลิ้นบัตร
ครับได้จักตัวครับมื้อนี้ได้ไหม
ได้มาโคมหนึ่งครับแม่สาวตัวหนึ่งครับ
โคมหนึ่งกับแม่นางตัวหนึ่ง แดงจึงครึ่งแดงแดงหนาๆนี่พี่น้อง สูงร้อยสามสิบห้าได้บ่ตัวนี้
บวกอยู่ครับร้อยสามห้าบวกครับ
มีบวกอยู่ครับ แม่นาง เปิดเท่าไหร่ห้อยเอกตัวแรก
ไปสามหมื่นครับตัวนี้
สามหมื่นเพียงๆเนาะ
ต่อรองได้
ครับก็มาคุยเอา เครื่องดำป่ะ
เครื่องดำครับ
อ่าเครื่องดำครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
หนังหนาดีครับตัวนี้พี่น้องแข้งขาใหญ่ สูงร้อยสามสิบห้าบวกสูงใหญ่ได้อีกพี่น้องตัวนี้ โอ้บือลึงพี่น้อง อ่า ตัวที่สองตัวใด
แม่ลูกครับ
ทั้งพี่เนาะ โคมนี่ลูก ตัวผู้หรือตัวแม่
แม่ครับ
ลูกตัวเมีย
สติงเล่
แม่สูงคักครับตัวนี้ สิประมาณร้อยห้าสิบอยู่พี่น้องความสูงแม่ ฮะ ร้อยหกสิบ โอ้พี่น้องเอ้ยวัดแล้วเนาะ ร้อยหกสิบครับ ลูกที่ใดเพิ่นลูกแรกปะลูกแรกเนาะ ลูก ติ่งเล่
นี่ครับ
เอส เอส สองศูนย์หนึ่งเอกสารเพิ่นยังบ่ครับตัวนี้
ครับยัง
เอกสารครบลูกสติงเล่ได้ยักเดือนครับตัวนี้
ได้สี่ห้าเดือนมื้อนี่แหละครับ
สี่ห้าเดือนพี่น้อง สูงว่ามันฮอดร้อยยี่อยู่บ่ตัวนี้
น่าจะฮอดแล้วครับ
ครับ ห้าเดือนสูงร้อยยี่หนาหนาย่นย่นครับลูกติงเล่พี่น้องพอพันดังครับดาวข้างฟ้า แม่สูงร้อยหกสิบ เครื่องดำ ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะ
นี่ให้ครับ
อ่าเปิดเท่าไหรครับผมลูกสติงเล่
เปิดไปหาหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ด
ครับผม
กะต่อได้อยู่เนาะ
ครับตัวได้ครับ
ครับเอาเบิ่งไทยแม่นางหน่อยตัวนี้ขนาดพี่น้อง ไทยบักใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆครับงัวงาม โบสครบเครื่องครับ แข้งดำๆแม่นี่ ห้าหมื่นเจ็ดแล้วก็แม่นางนั่นสามหมื่น
สามหมื่น ครับผม
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสามหอยเอกงัวงามเจริญเอ่อสว่างแดนดิน
ครับผม ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมแม่นางตัวหนึ่งครับ ผมหนึ่งครับ ลูกสติงเล่เอาผู้ใดอยากได้ลูกสติงเล่ก็ไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ เพิ่งลูกแรกเด้อพี่น้องยังสดใหม่อยู่ครับแม่เพิ่นนี่ นี่ผู้สิได้เงินพี่น้อง
จังหวัดถามหลายๆก็ไม่ห่วงตัวเจ้าเข้า แต่ว่าเข้าหาหา
ได้ แม่นางมา
เอามาตัวเดียวนี่
ตัวเดียว พอได้มาหาหมู
ก็ได้มาหาผม
ครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับไทยตัวนี้
ถือก็ถือขายถึงถือกูมูมันหมื่นของผมถือ
เท่าได้ละพ่อขายถึก
สิบหกสิบหก
หมื่นหก
หมื่นหก
ห่วยคือพอฟังแต่พี่น้องเลย แม่นาง นิ่งๆครับตัวนี้พี่น้องหูครับ
ขายใคร
เล็บดีพี่น้องเล็บสวย
ความพุ่งดีลำตัวใช้ได้อยู่เลย
ครับ สูงอาจสิร้อยสามสิบมีบวกอยู่ครับ
สองหมื่นกว่าเดี๋ยวอยู่หมื่นหกหมื่นสี่
สองหมื่นกว่า ขายโลเหลือ หมื่นหกกว่าท่านพอพวนว่า อยากเอาออกให้มันแล้วเอาหางดีหางดีครับหางจับหางพวงดีพี่น้อง ราคานี่ต่อได้บ่พอพวน
ตัวได้ตัวได้ตัวได้
ยังคุยได้อีกอยู่ โอ้มาคักแต่พี่น้องหมื่นหกเอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนสว่างแดนดินเนาะครับผมอ้าวขอบคุณหลายๆครับพ่อพวน
ครับครับครับ
หมื่นหกพี่น้องโอ้ยฟ้าวแล้วครับ เพราะว่างัวพอพวนนี่ส่วนมากคนสิคัดสิเบิ่งให้แล้วเรียบร้อยครับความหูความเชื่องอ่ะตำนี้ก็เพิ่นก็ประกันให้ประกันตำนี้ให้แล้วเรียบร้อยเนาะอ่าพี่น้องเพิ่นคัดมาให้แล้วล่ะพี่น้องเอ้าฝากครับผมหมื่นหกครับ
เก้าพฤษภาเนี่ยเขาเบิ่งแต่ว่าแต่ว่าร้านนั้นไปฉีกกินแล้วยังเหลือแต่หลก
ยังราคาเก่าอยู่บ่พอทั้งพัน
ยังห้องคือเก่าอยู่
ชุดนี้ ห้องไว้เท่าไหร่ก็เฮ้ยโคมนี่
ยี่สิบสามเลย
สิบสาม
ราคาเอื้นวะ
แสนสาม
เอาก็เจ้าบ่ท่านฟังสามเหมือนเนาะเขาว่าสิบซะก่อนสิบหนึ่งสามไปเอาไว้น้ำหลัง
แสนสาม
เออเข้าไปแล้วตั้งแต่มันมีผู้ต่อเขาเจ้าก็มาให้แต่สามสี่หมื่นสี่หมื่นนี่เขาให้แก้ไปส่งมา
ตัวตัวนี้ลูกยังก็คือพอน้องพัน
ลูกลูกคุณตั้นไหม
ลูกคนตั้นเนาะเพชรเขาครับพี่น้อง
ว่าเห็ดเขา
ปีปีกว่าแล้วแม่นบ่ตัวนี้
ปีไปเลยเด้
ปีนิดๆครับ สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ
แม่มันก็มาแล้ว
ลูกมุดตัน
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้อง
แต่ว่าทั้งใหญ่ทั้งเลิกครับพี่น้องใหญ่ๆตันๆลูกมุดตัน
ว่าม่านเลยลูกมัน
แม่แม่ตอนนี้
มันบ่ทันถึงขึ้นเฮ้ย
แม่ม่านบ่เหรอ
ฮะ
แม่ม่านบ่เหรอตอนนี้
มานเลย
เพิ่นทำลายเท่าใดค่ามัน
สิบปลายครับสิบปลายสิบสามหุ่นหุ่นแม่มัน
ม่านยังก็เหรอพอทองพัน
มานหุ่นตั้นคือเก่าครับ
ใส่หุ่นตันจักเดือนละพ่อทองพัน
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่า
สามเดือนครึ่งแล้ว
ตรวจแล้วบ่
ยังไม่ได้ตรวจแต่ว่าโบโบโบมีอาการแล้วก็
ครับ
แล้วก็ให้ลูกเซานมแล้ว
ครับ
โบให้ลูกกินแล้ว
ถ้าพี่น้องอยากให้เพิ่นตรวจให้ก็คุยกันเด้อพี่น้องหุ่นตันท้องประมาณสามเดือนกว่าลูกซ้ายพอทองพันครับหมอเอ่อห้อยข้างครับตรวจได้อยู่พี่น้อง
นี่แหละมันมากับแม่มันนี่แหละ
สูงสิประมาณร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
เออ
ประกันให้บ่พอทองพันคิดว่า
ประกันครับประกัน
ตอนนี้ประกันอ่าถ้าอยากตรวจก็คุยกันได้ครับพี่น้อง
ประกันวัตถุแนวทั้งแม่ทั้งลูก
ครับลูกประกันทุกอย่างทั้งตำหนิภายนอกภายในประกันท้องให้พร้อมลูกหุดตันทั้งนอกทั้งในก็ลูกหุดตันครับแต่ว่าตัวผู้ตัวแม่พี่น้องไปรุ่นเอาครับนี่ทั้งนอกนี่ตัวแม่ครับ
อันนี้ตัวแม่ครับคนคนแยก
โก้คักพี่น้องเอ้ยทรงลูกเทียบครับแม่นี่แสนสามครับตอนนี้เปิดสองได้สามเนาะพอทองพันอ่าชุดสองได้สามครับ
คันบ่มานบ่คันบ่มานบ่ขายให้ตัวนี้ก็ได้
แสนสาม ครับมาตรวจเบิ่งสะก่อนก็ได้เอาฝากเบอร์โทรไปเนี่ยพอทองพัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่พอทองพันวานอนนิวาสครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพอทองพัน
หูหูเชื่องครับ
ครับ
ได้ปล่อยได้
นี่หูพร้อมครับพี่น้อง
จับได้ปล่อยได้อาบน้ำให้ได้คือควาย
ครับ โอ้อาบน้ำให้ก็ได้
ได้ได้ครับได้
อืมสุดยอดครับพี่น้อง โอ้ผมมักตัวนี้แล้วพี่น้องนี่ทั้งนอกนี่ <laughs> เอ้ยเฉพาะลูกเพิ่นนี่ถ้าแยกนี่เท่าไหร่พอรางวัลนี่
โอ้ย่าน ย่านนั่นกลายครึ่งแสนขึ้นไปแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าหมู่เขาบ่ให้ได้ให้แต่สามสี่หมื่นนี่ว่าซะ
ครับเอามาคุยกับพ่อทองพันเบิ่งครับถ้าได้ลูกเพิ่นเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกก็ได้ลูกงูตัน ได้ยินว่าเอกสารเพิ่นบ่ยังเนาะตัวนี้เนาะ
เออยังเหลือแต่หลอดเอาเน็บไว้หั่น
ครับ ได้ยินว่าอัน <laughs> หลานสีกเรียน
ร้านร้านสี่ทีมซ่อม เอาเขาไว้ในเกรถ
ครับเอากระเป๋าไว้หน้ารถหลานเพิ่นนั่นนั่งอยู่หน้ารถแล้วสีกเรียนเนาะท่านนะ <laughs> เอาฝากพี่น้องครับผมงัวงามครับมื้อนี้พ่อทองพันจัดมาฝากพี่น้องครับ เท่าได้ละพ่อห้อยแม่ งัวงามนี่
ผมว่าผมห้องเศร้าหาครับ
ของของผู้ใดฮะ
ของผมนี่ละ
โอ้ห้องสหา
ครับ
ท้องว่างเรื่องไหนครับตอนนี้หรือมัน
ฮะ
ท้องว่างเรื่องไหน
ท้องว่างอยู่ครับยังบ่ทันขึ้น ขึ้นเท่านึงบ่ทันผสมยังว่างอยู่บอกรอดลูกสปริงเลย
ครับ เป็นแม่นางหรือเป็นแม่แยกลูกตัวนี้
บ่ทันได้ลูกจักตัว
โอ้แม่นางใหญ่
แม่นั่งไง
ครับ
ว่าเขาก็ได้สองปีสามเดือนว่าอยู่คอกเลย
สูงร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม
ครับ
วัดละเนาะ
อ่า
เครื่องดำ
เครื่องดำมัดนี่
ประกันตำนี้ให้
ครับ
เปิดอยู่สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าหนึ่งเลย
ต่อได้
ต่อได้
เอาเบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสาม
นี่ไพ่คำตะกร้าครับ
พ่อไผ่คำตะกร้าเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ฝากพี่น้องครับ โอ้ยแสงสีก็จะเป็นยังไงดอกพี่น้องเอ้ย ยุ่มยับยุ่มยับฟ้าครึมครับ ใหญ่ๆตั้นๆนี่ ตั้นๆนี่เรียบร้อยฮ้อยเวียดแล้วครับกากบาทไว้นี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อขายกันเท่าใดครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งทรง งัวครับที่ฮ้อยเวียดเพิ่นซื้อ บ่ได้ซื้อแต่ไส้ใหญ่ดอกพี่น้องไส้น้อยก็ซื้ออยู่เพราะแต่ว่าอ้วนแต่ สมบูรณ์ครับ สูงก็สิประมาณเอ่อเกือบร้อยสามสิบแล้วพี่น้องตัวนี้ เรียบร้อยฮ้อยเวียดครับผม ผมห้อยไพบูลย์
ขายให้แน่
ได้ยังมาเนี่ยครับมื้อนี้
ขายไปแล้วครับ
เรียบร้อย
ครับบ่ยัง
หมานแล้ว
ครับผม
ขายให้ห้อยน้ำกันหรือขายให้แต่บ้าน
ขายให้ห้อยน้ำกันเนี่ยแหละครับ
เมื่อจ้ามันอยู่อยู่
ครับ
ครับผม
หมื่นสามจ้า
เป็นงัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อ
งัวเนื้อครับ
งัวเนื้อให้ไทยหรือให้เวียด
บ่เพิ่นให้หมื่นก็
คนไทยเนี่ยนะครับ
ให้คนไทย
ห้าร้อยขายบ่ได้
ครับผมครับ
เนาะครับเนาะเป็นเป็นไส้น้อยบ่
ครับใส่น้อยใส่ใส่มือนิดๆครับผม
ครับ ครับ หมื่นนิดๆนี่
ครับ
ส่วนมากก็สิเสียไทยน้ำกันนี่ล่ะ
ครับ
ถ้ารอยใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นจังเข้าตาเวียด
ตรง
เอา
ก็สั่นก็ขายเป็นอย่างหนูก็บ่ขายหมื่นก็ห้าร้อยเอา
กันไม่ไหวเนี่ยเป็นมะเร็งนี่ตายเบิดแล้วกันบอกว่าตกแล้ว
กะยาหนูเว้าตรงเนาะซื้อมาหมื่นเอ็ดอีหลี ใครสิเว้าบ่ตรงกะยาแต่ว่าหนูเขาให้หมื่นก็ห้าร้อยหนูเป็นหยังคือบ่ขาย แม่นบ่ซั่นบ่เนาะลูกห้าร้อย
เท่าไรละห้อยสุบัน
ใส่
คมนี่
คมนี่ก็ หมื่นสี่ห้าร้อยยังทันได้ขายอยู่จ้ะ
ห้องบ่
หัวจะมาแม่นค่ะ
ครับ ลูกตัวแม่ หัวไทยพี่น้อง
สิบเอ็ดห้าร้อยได้
แต่ว่าแดงคักครับ
สิบเอ็ดสองร้อยก็ได้สองร้อย
ลูกตัวแม่เพิ่น แม่หนาดัง ลูกบ่ด่างครับพี่น้องลูกตัวแม่ลูกแดงๆสูงก็สิประมาณเมตร
เขาให้หมื่นห้าร้อยตัวเอ็นหยัง
กว่านี่แหละพี่น้อง
นี่นะไอ้มาเป็นพยานให้หนูแน่เพิ่นให้หมื่นก็ห้าร้อยเนาะ
หมื่นสี่
ลูกสาวหลาลูกสาวหลาเว้ายากเด้
เพิ่นให้หมื่นก็สามร้อยมันขายบ่ได้จะ
คนเดี๋ยวมันเกิดเป็น
ครับ
บักเดิมน่ะ
ลูกสาวหลาแล้วเว้ายาก
มักเทิกนี่สิขายเท่าใด
อยากได้อะค่ากันอยู่นี่อยากได้หมื่นเอ็ดห้าร้อย
อืม
ขอกำไรห้าร้อยซื้อมาสิบเอ็ด
ครับ
สำหรับผู้ซื้อบ่ค่าเด้ออ้ายมันยากนำผู้ขายเด้
ครับ <laughs>
ผู้ขายขายบ่ได้ซื้อเขาเจ้ามาบ่ได้
แม่นแท้
ผู้ขายมาฟังความผู้ซื้อเนาะ
ครับ
จ้าตัวนั้นก็แม่นจ้าหมื่นห้า
ขายก็ได้อยุ ขายก็ได้อยุแต่ว่ามันหันลบ
บักเข้าพรรษานั่นก็ได้ค่ะ
สูตรมันเป็นสิ
<laughs> ครับ
เอาสิ
ตัวกันฟังความผู้ซื้อนี่ได้ขายบ่สู่ตัว
หมื่นห้าตัวนั้น <laughs>
อะไร
กันฟังความผู้ขาย
หมื่นห้าร้อยจะขายบ่นี่
นี่เอาขายหยังมันหลูบซื้อมาสิบสองห้าร้อยอันนี้ก็สิตัวเฮ็ดหยัง
นี่ ฟังหันว่าสิบเอ็ดบาทเลยจ้าตัวละตัวละตัวเร็ว
บ่ได้ เขาเจ้าให้สิบเอ็ดห้าร้อยบ่ได้ตัว
เจ้าให้สิบเอ็ดห้าร้อย
แม่นจ้ะเพิ่นให้สิบเอ็ดห้าร้อยไอ้น้องบัวลำพูสบายใจฟาร์มเพิ่นให้ข่อยไปส่ง
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยข่อยหาค่าน้ำมันล่ะบ่เหลือหยังลุกคือเก่า
อืมซ้ำได้ทุน
ได้ทุนคืน
เสียเวลาเรียนรถซื้อ
จ้า
ฮะ
จังหวัดหนองบัวลำพู
หมื่นสี่ตัวนั้นหมื่นเท่าไหร่ก่อ
ตัวนั้น
ตัวผู้
หมื่นสาม
หมื่นสามตัวนี้หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
อาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เก้าห้าสองสี่
เก้าห้าสองสี่
ห้อยสุบานค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมฝากงัวไทยหอยสุบรรณครับพี่น้องแล้วก็ งัวเนื้อครับสองตัวตัวนั้นสูงก็สิประมาณร้อยสิบห้า เกือบร้อยยี่อยู่พี่น้องตัวนั้นอ่ะตัวนี้ก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับบวกลบพี่น้อง อ่ะฝากไว้ครับผมทั้งงัวเนื้องัวเลี้ยงห้อยสุบรรณพี่น้อง
พี่มาพี่มาตั้งพี่
ครับ เอาเบิ่ง ป๋าเพิ่น จัดเอ่อแม่ลูกมาฝากพี่น้องว่าสั่นโคม โคมลูก เป็น
แม่ลูกแม่ลูก
เป็นแม่ลูกกันบ่ป๋า
อ่า แม่ลูก
ลูกตัวแม่
ตัวแม่
ลูกที่ใดเพิ่นล่ะป๋าลูก
ลูกที่สอง
ลูกสองเนาะ
เออลูกสอง
ตอนนี้แม่เพิ่นเป็นจังไดล่ะอัน
ท้องท้องสี่เดือนแล้ว
มัน สี่เดือน
อ่า
ทับโตมาบ่ ทับโตหรือทับหยัง
ทับโตทับโต
ทับโต
ทับโตอยู่ใกล้เลย
ครับสูงสี่ร้อยสามแปดประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้เครื่องดำ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกลบ
อ่า
ประกันให้บ่
ประกันห้องประกันแข้งขาทุกถอน
ประกันมัน ทุกอย่าง
ท้องประกันมัด
ครับ
อ่า
สี่เดือนประกันพวกแข้งขาตำนี้ทุกอย่างครับ
ประกันนะพ่อมาเมืองลูกพ่อ
ข้างนอกได้ลูกตัวแม่ ลูกนี่สูงประมาณร้อยยี่สิบบวก
กินอะไรของกีฬาเออ
ครับอ่ะแดงๆครับ โบสครบเครื่อง เปิดเปิดเท่าไหร่ครับป๋า
เปิดไปเศร้าเศร้าแปด
สแปด
อ่า
เอาพอฟังครับพี่น้องสองได้สามสาแปด
เศร้าแปด
ต่อได้หลายปะ
ต่อได้อยู่
<laughs>
กะบ่ได้หลายต่อได้
เอา มาคุยกันเบิ่งแล้วครับเนาะไก่ไก่ซ้ำใด
อ่า ได้ไป
เอ่อ
โอ้ยคอยหดน้ำมาแล้ว
<laughs> สั่นเขาดึนๆอยู่ข้างหลังเนี่ย เอาระวังเนี่ยพี่น้องว่าตลาดงัวก็ได้งัวมันหลายตัวลังเทือมันตื่นมันหยัง สแปดเนาะป๋า
แปด
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สี่แปดแปดห้าสามเจ็ด
อ่าป๋าสุข
สุขศรีวิไล
ศรีวิไลครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมมีคมเดียวเนาะมือนี่เนาะ
โอ้ยขายขายไปแล้ว นี่นี่นี่คมหนึ่ง
อ๋อทั้งนั้นกับแม่น
คมนี่ก็แม่น
ลูกตัวผู้เนาะทั้งนี้
โอ้โหนี่
ครับ
เก้าห้าร้อยนี่
สองหมื่นห้าห้าร้อยลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้นี่ใหญ่เติบละบักลาน้อยนี่
เก้าห้าร้อย
ลูกนี่สูงสิเกือบร้อยยี่ละพี่น้อง แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวก
ลูกมัน
ท้องว่างเรื่องใดอ่ะป๋าตัวชุดนี้ท้องว่างเรื่องใดแม่เพิ่น
ท้องท้องว่างอยู่
ท้องว่างเนาะเท่าใดก่อนเฮ้ย สาวเท่าใดก่อน
เก้าห้าห้าร้อย
สาวห้าห้าร้อยเนาะ โอ้กินยาคักครับพี่น้องแม่นี่กินยาเก่ง เอาขอบคุณหลายๆครับป๋าสองโคมเนาะมื้อนี้เนาะลูกตัวผู้ตัวแม่ครับผม
เขาถามมาในยูทูบเห็นภูเลยว่าห้อยยศหนีไปอิสราเอลเกาหลี ลูกแก้วฟ้า
เอา เพิ่นได้ สายเผือกมาฝากพี่น้องครับห้อยยศ
เปิดไปสิบเจ็ดห้าร้อย
ผู้น้อยอายุได้จักเดือนละ
อายุพอดีได้ปีนึง
สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้สูงร้อย เศร้า
ร้อยยี่สิบ ลูกยังก่อนฮะ
ลูกไอ้แก้วฟ้า
เอกสารเพิ่นยังบ่
เอกสารบ่ได้มา
บ่มีเนาะครับผมเอาผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้สายเผือกเข้าไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ ลูกพ่อพันธุ์ดัง ลูกเจ้าแก้วฟ้า
ผมก็ได้น้อง
เล็บกะใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง
เรียบดีเบิดตาแต้มแก้มแก้มข้ออ่องน่องขาวขาวหัวหาง บ่ต้องยอม
เออเปิดอยู่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
เปิดยืดสิบเจ็ดหาร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับหางยาวดีแข้งขาดีเรียบดี
หางว่ามันหางงัวครับตัวนี้พี่น้อง
แมน
เอาผู้อยากได้ผู้ใดอยากได้ลูกแก้วฟ้ามาคุยเบิ่งเปิดอยู่
สิบเจ็ดหาร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยคุยได้ต่อได้
ครับ คุยได้ต่อได้ไกลใกล้
ครับผม เอา
ส่ง
มีมีตัวเดียวบ่มื้อนี้
มีตัวเดียวมั้งนี่
ครับผมเอาเบอร์ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
สามสามหนึ่งแปดครับ
สามสามหนึ่งแปด
ครับ
ห้อยยศคำตะกร้าเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมห้อยยศอ่ะ ผู้ใดอยากได้สายเผือกรอๆครับ
สายเผือกบ่มีบักบัวความ บ่มี บ่มีบักบัวตัวนี้
ครับ สีดีครับพี่น้องบ่มีกะมี
บ่มีกะ
ครับผมอ่ะเนียนๆครับ
เขาออกงาม เขาออกเป็นลำโขง
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยยศ
ครับครับครับ
ครับ ฝากพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้สายเผือกครับ ไหนครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับหมานบ่ครับมื้อนี้
มานมานครับมือนี่
เฮ้
เกือบมาน
ผู้หนึ่งว่าหมานผู้หนึ่งว่าเกือบหมานหมายความ
ได้กำไรรอดพื้น
หมายความว่าจั่งใด
ได้กำไรรอดพื้นพันหนึ่ง
แท้ห้อยขี้นะแท้ห้อยขี้นะห้อยขี้มันด้วย
โอ้ยขี้ไหนแหงมือ
หมานอยู่แต่ว่า ได้ขายอยู่แต่ว่า
ได้ขายได้กำไรทางใต้
ครับ
กำไร
ทางใต้
รอดพื้น
แม่น
ครับ
บ่รอดเด้อของผมบ่รอดเด้อ
ห้อย ห้อยโลดหมันหมันแท้
ห้อยโลดห้อยโลดมันห้อยโลดมัน
มาดูครับมื้อนี้
หมันงัวหรือควายมื้อนี้
ให้ด่ากับมันด้วยนี่ให้ด่ากับมัน
นี่ครับนี่
โอ้
ด้วยนี่
หมานหมานแท้ละมื้อนี้
ขายเวียดบ่
ครับเกียดอย่างเดียวเลย
หลายปานใดล่ะตัวนี้ปล่อยไป
สามหมื่นเอ็ด
สามสิบเอ็ดหนึ่งโอ้
ห้า
สามสิบเอ็ด
ย
ร้อย
ครับ
คนให้ก็ซื้อเป็นซ้ำเนี่ย
คนไทยก็ซื้อ
คนให้ไปถามมาสามสิบห้าคนเลยนี่
แต่คนไทยซื้อไหมเฮ้
ครับ
เออ
บังเอิญคน
ครับ
มาหาเวียด
ไทยซื้อมาขายเวียดมาดิ
เวียดแล้วมาขายสามสิบเอ็ดกันเวียดตัวกัน
เออ
ครับ
คนให้ตัวมาซื้อมาแล้วสามสิบห้า
แต่ว่าคนไทยบ่ขายคนไทย
เออ แม่นบ่ทันเนาะ
เงือดอยู่
เออ
ผู้ขายก็เลยแสดงว่าจะขายแต่เวียด
เงิน เงินเงินห้อยโลดนี่บ่ได้นี่
แม่น ไปถามอยู่บ้านว่าสามสิบห้าบ่รู้ซื้อมาแล้วสามสิบห้าเพราะว่า
โอ้อยู่นี่ เออ สามสิบห้ากับสามสิบห้าอยู่หั่น
ซื้อได้สามหกสามสิบเจ็ด
ครับ
ปัญหามาพี่เวียดตัวไปรู้สามสิบเอ็ด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
โอ้เงือด
สามสิบเอ็ด
ฮักเขาแพ้บ่เฮ้
แสดงว่าฮักเวียดหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาฮักเวียดไปบ่
ครับ
เต้นเวียดหรือว่าจะว่ากลางเต้นให้วะ
บ่สู่ตัวเราให้เต้นอยู่สีทัดจวดบ่นี่
จังหัวผัดเนี่ย
เวียดบ่มากลางเต้นนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
มันจะคนไทยไปกลางเต้น
บ่
บ่อยากอาย
ด้วยกัน
แม่น
คนไทยเนาะมันเสียศักดิ์ศรีเว้ย
ให้เขาให้ให้รอดสามแม่เฮ้
ว้า
เอาอีหลีดิ
มีไห้รอดดอกซ้ำนี่หั่น
เว้ยให้รอดสามแม่เฮ้
เธอหน้าห้องหาเฮารถตัวซ้ำสามหมื่นเอ็ดหั่น
นั่น ห้อยโลดเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่าห้อยไทยมาให้มิแต่ผู้ให้รอดสามหมื่น
เออให้ให้รอดสามเนาะ
คอยคำแรกซื้อๆคอยคำแรกซื้อ
เออ
แม่นอยู่บ่
เออ
ๆเออคำต่อไปกับสามสิบเอ็ดสามสิบสองไปหั่นล่ะ
เบิ่งดูตัวนั้นดูบาดนี่มึงดูเอาให้คำแรกเขาให้สามสามมึงดูนั่นน่ะ
อ่าปล่อยไปเท่าใดบัดนี้ให้เวียด
สามเจ็ดห้าร้อยบาท
โอ้น่ะโว้ยคือขาดกันหลายแท้
เออ มึงดูมึงดูหุ่นมึงดูครับมึง
ซื้อตัวถือตัวแพงเขา
นั่น
ดูมึงดูเอา แม่ม่านพ่อมึงดูเอา
เท่า เท่าใดก่อนนี่ปล่อยไป
สามเจ็ดห้าร้อยนี่มึงดูนี่
สาวเจ็ดห้าร้อยแม่มัน
ครับ
โอ้ได้ขายดีตัวนี้
โอ
นั่น้
นั่น
กระจังสั้นตัว
บาทห้อยไทยมาให้สาวสองสาวสาม
เออมึงดูครับมึงดูโอ้
เออพี่น้อง
เออ
สิบ่ให้เพิ่นขายให้เวียดได้ไง
แสดงว่าตัวนี้เศร้าเศร้าสาม
เว้ย
ตัวนั้นสามสิบสี่
โอ้เอาหมานหมานห้อยโลดขอบคุณครับผมอ่ะเพิ่นเติมสปอนเซอร์ให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้องเอา ก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับผมเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ